คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับเป็น revo สี่ประตูนะครับ ติดตั้งเป็นชุด สิบสอง นิ้ว EXAD เสียงกลาง EXAD ทั้งคันเลย นะครับ เลือกใช้ Power Amp เป็นของ Taurus นะครับ Sound Crazy ซ้ายและขวามาฟังเสียงกันครับ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรักส่งเธอหลับหลับเธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงินร้อยบาท ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา บัตรประชาชน บอกภูมิลำเนา ยังเป็นนางสาวแถมงามโสภา บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกรามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควัน
โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ คันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับ ราคาปกติ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ปรับลดเหลือเพียง สามหมื่นหกพัน บาท คันนี้ ไม่ใส่ลำโพงกระจังหน้านะครับ เปลี่ยน แปด นิ้วไปใส่ตู้โมบายแทนนะครับ แล้วก็ข้างในรถใส่ หก นิ้ว สอง คู่ นะครับ sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว EXAD Power Amp Pre นะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นของ อ่า Taurus นะครับ ลูกค้าบวกเพิ่มเติมนะครับ Power Amp สองตัวนะครับ เปลี่ยนเป็น Taurus บวกเพิ่มเติมอยู่เพียงแค่ สองพัน บาทนะครับ สนใจก็อัพได้ แต่ถ้าไม่อัพชุดเดิมก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ